ก็อยากเล่นน่ะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ ผม monnos จากช่อง monnos Gaming สตูดิโอ ในวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Valorant กันอีกแล้วนะครับผม นี่เป็นครั้งแรกของการเล่นเกมไปเปิดกล้องไปนะครับ ถือว่าเป็นการ test หน้ากล้องละกันเนาะ ก็ไม่ได้เล่นมาตั้งนานเนาะ พอดีว่าคอมมีปัญหาก็เลยเพิ่งจะมีโอกาสกลับมาเล่นใหม่ มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเนาะ ผมก็เล่นเหมือนเดิมเนาะ Deathmatch
Okay.
ไป ไม่ได้เล่นตั้งนานลืมหมดแล้วนะเนี่ย ปืนอะไรนะที่ผมใช้รอบที่แล้ว ก็ตามนี้แล้วกัน มา warm up warm up โอ้โห ยิงไม่เข้าเลย
Let's go.
Let's go. โอ้ย เฮ้ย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  โอ้ย หลีเสียงหน่อยนะครับ
Stay down. Be faster.
โอ้ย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 
Healer down.
โอ้ย
One down.
One down.
See ya.
See ya. โอ้ย นี่ไง see you เลยไหมล่ะ โอ้โห ยิงไม่โดน
Enemy kill.
Enemy kill.
Yikes.
ตกใจมัวแต่ดูแผนที่ เอ๊ะ AFK เหรอเนี่ย ว้าว เสียงไรเฟิลสนั่นหวั่นไหว ข้างบนนี้มี โอ้ยตกใจ อู้ สู้กันสู้กันเอ้าไม่ยอมสู้กันล่ะ บาย โอ้ยเต็มเต็ม
Healer down.
Another one.
See ya.
Another one.
เสีย
One down.
อืมอืม โอ้ย โอ้ยอีกนิดเดียว ห่างกัน4ตัวแล้ว บาย
30 seconds left.
Enemy kill.
อีก3ตัว
Yikes.
โอ้ยอีก2ตัว
10 seconds left.
ไม่ทันแล้ว อีก3ตัว ที่2เลย ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เปิดกล้องเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวลองไปเช็คกันดู ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ